สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันกับกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราก็จะมาตามชื่อคลิปด้านล่างเลยนั่นเองนะคะ ก็คืออยู่กันแบบเรื่อยๆนะคะ เหนื่อยก็หยุดนั่นเองนะคะ ก็คือแบบอารมณ์แบบช่วงโควิดเนาะไม่ได้ทำอะไรก็อยากจะมานั่งเมาท์มอยนะคะ บวกกับพูดถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ที่ก้อยเนี่ยเลือกที่จะนำมาพูดถึงหรือว่านำมาใช้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะคะเนาะสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเพื่อนทำแต่งานบ้านนะก็คืองานบ้านเนี่ยมีค่อนข้างที่จะเยอะ มากๆนะคะ ก็คือยิ่งทำก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะก็ไม่รู้ว่าทำแบบไหนเหมือนกันนะคะเนาะก็ทำงานบ้านมาทั้งหมด 2-3 วันประมาณ 3-4 วันเต็มๆแล้วล่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาดูแลผิวตัวเองนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าผิวเนี่ยไม่ได้รับการดูแลมาค่อนข้างที่จะหลายวันแล้วนั่นเองนะคะ บวกกับผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ก้อยซื้อมาเนี่ยคิดว่าจะมาทำการทดลองใช้เนี่ยก็ยังไม่ได้ใช้สักทีนะคะ ก็ถือโอกาสที่จะมาใช้ในคลิปวิดีโอนี้เลยนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้เลยจ้า เจ้าตัวนี้นะคะ ก็คือเขาค้อทะเลภูนั่นเองนะคะ ซึ่งสาวๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีแล้วเนาะ เพราะเจ้าตัวนี้นะคะเขามีขายในเซเว่นนะคะ หรือจะเป็นในวัตสันก็มีเช่นกัน เขามีทั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบหลอดด้วยนั่นเองนะคะ แต่ตัวก็เองยังไม่เคยลองใช้นะ แต่เห็นหลายคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่ายูทูบเบอร์หรือว่าบล็อกเกอร์เนี่ยเขารีวิวกันเนาะว่าเฮ้ยใช้แล้วดีนู่นนี่นั่นนะคะ ก็เลยอยากจะใช้บ้างนะคะ จริงๆแล้วเขามีมานานแล้วนะ แต่ตัวก็เองไม่รู้ไปอยู่ขุมไหนมานะเนาะ ก็เพิ่งจะซื้อมาทำการทดลองใช้ แต่ตัวเนี้ยก็ไม่ได้มาจากในเซเว่นหรือไม่ได้จากในวัตสันนะ เพราะช่วงนี้เขาก็แบบไม่อยากให้ออกนอกบ้านใช่ไหมก็เลยสั่งมาจากLazada นะคะในของ Eve and Boy นั่นเองนะ เห็นว่าราคาเนี่ยเพียงแค่ 24 บาทเท่านั้น ก็เลยเลือกที่จะซื้อมาใช้เพียงแค่ชิ้นเดียว งงไหมชิ้นเดียวนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำการทดลองใช้นะว่าเฮ้ยดีไม่ดีอะไรยังไง เดี๋ยวถ้าดีแล้วก็อาจจะไปซื้อเป็นแบบเพิ่มหรือว่าจะซื้อแบบหลอดใหญ่อะไรแบบนี้นะคะเนาะก็นั่นแหละบวกค่าจัดส่งแล้วก็เป็น 42 บาทถือว่าคุ้มไหมคุ้มนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องออกไปซื้อเองนะคะเนาะบวกค่ารถค่ารานู่นนี่นั่นแล้วก็โอเคคุ้มแหละแล้วก็เอาความปลอดภัยนะคะเป็นหลักนั่นเองนะจ๊ะนะสำหรับตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าการันตียอดขายมากกว่า 1 ล้านชิ้นกันเลยทีเดียวนะคะ ร่วมพัฒนาโดยเขาค้อทะเลภูนะคะ แล้วก็ SP สายป่านั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะบอกว่าไม่ใส่สารกันเสียด้วยนะคะเนาะก็ถือว่าเฮ้ยก็เข้าท่าอยู่นะ เป็นมาร์กมะขามธรรมชาติ 100% นะคะช่วงนี้ของการผลัดผิวกระจ่างใสนะจ๊ะซึ่งตัวนี้เขาปราศจากสารระคายเคืองต่างๆนะคะ ถึง 5 ชนิดด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะใส่รายละเอียดต่างๆไว้ให้แล้วกันนะคะเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยคือดีนะธรรมชาติ 100% นะจ๊ะส่วนด้านหลังนะคะเขาก็บอกว่ามาร์กเนื้อมะขามแท้เข้มข้นอุดมไปด้วย AHA นะคะจากธรรมชาติที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้ดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะคะผสานคุณค่าการบำรุงพิเศษด้วยวัตถุดิบจากธรรมชาติแท้ๆอีก 5 ชนิดด้วยกันนะคะ 5 ชนิดเนี่ยจะมีอะไรบ้าง ก็คือ1เลย มีธนาคารนะคะ2คือขมิ้น3ก็คือชะเอมเทศนะคะ4คือน้ำผึ้งนะคะ ส่วน5นี่ก็คือนมนั่นเองนะคะ เพราะว่าส่วนผสมหลักๆเนี่ยก็คือแบบมีความปังปุริเย่แล้วนั่นเองนะคะเนาะในเรื่องของน้ำผึ้งเนี่ยเขาก็รู้ๆกันอยู่เนาะว่าจะช่วยในเรื่องของผิวๆเนี่ยได้ดีเช่นกันนะคะเนาะและต่อมานะคะเขาบอกว่าช่วยลดเลือนจุดด่างดำบำรุงผิวให้ดูมีสุขภาพดีเนียนนุ่มกว่าที่เคย ซึ่งตัวเองอ่ะพบเจอปัญหาในเรื่องของจุดด่างดำค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะบริเวณหน้าแก้มนะซึ่งช่วงนี้ก็ใช้สกินแคร์เกี่ยวกับเรื่องในเรื่องของการแบบลดเลือนพวกรอยดำรอยแดงจากสิวอะไรเนี่ยแบบหนักหน่วงมากๆเลยนั่นเองนะคะเนาะแต่เราก็ต้องหาตัวช่วยหลายๆอย่างนะคะเป็นตัวช่วยในเรื่องของการแบบเพิ่มเติมประสิทธิภาพเข้าไปนั่นเองนะคะเนาะสำหรับตัวนี้นะคะวิธีใช้เขาบอกว่ามาบริเวณผิวหน้าลำคอทิ้งไว้ 5-10 นาทีแล้วล้างออกควรใช้เป็นประจำนะคะสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งปริมาณสุทธิอยู่ที่ 10 กรัมนั่นเองนะคะเนาะคือก็ยังไม่เคยใช้นะเดี๋ยวก็จะมาลองใช้ดูเดี๋ยวถ้าดีก็จะไปซื้อใช้เพิ่มนะคะซึ่งหน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไงแล้วนะคะก็ขอตัวไปล้างหน้าแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะทุกคนค่ะเขาก็ไปล้างหน้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เช็ดหน้าแห้งมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนั่นเองนะคะทีนี้เนี่ยเราก็จะมาลองใช้นะคะเจ้าตัวนี้กันเลยนะคะน้องก็ขออนุญาตแกะเลยนั่นเองนะคะเนาะแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ในรูปแบบที่เป็นแบบนี้นะคะเนาะก็เป็นตลับคือแบบมีความน่ารักนะซึ่งก้อยมองว่าอันเนี้ยมันสะดวกใช้เพราะอะไรปะเพราะว่าปกติแล้วเมื่อก่อนนี่นะก้อยจะชอบเป็นคนที่ชอบมานั่งผสมเองนะคะไม่ว่าจะเป็นดินสอพองมะนาวอะไรแบบนี้เนาะซึ่งแต่ละอย่างที่เราอยากจะนำมาผสมเองอะเพื่อนๆมันก็จะต้องมานั่งหาอุปกรณ์นะคะก็คืออาจจะต้องมีถ้วยนะคะมีช้อนในการคนหรือว่าอาจจะต้องมีพายเล็กๆนะคะใช้ในการแบบแต้มหน้านู่นนี่นะก็คือต้องใช้อุปกรณ์นะแต่สำหรับตัวนี้คือเขาผสมพร้อมแบบสำเร็จรูปมาแล้วเนาะเราก็สามารถที่จะแบบเปิดแล้วก็มามาร์กมาแต้มมาป้ายอะไรอย่างงี้ได้เลยนะคะก็ถือว่าโอเคนะสะดวกใช้นะคะก็โอเคละสมราคานะคะเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูในเรื่องของคุณภาพนะคะหรือว่าผลลัพธ์ที่ได้กันอีกทีนึงเนาะสำหรับตัวนี้เนี่ยเห็นป่ะคะด้านล่างเขาก็จะเขียนว่าเปิดเดี๋ยวเราก็เริ่มเปิดกันก่อน นะคะก็คือยังไม่เคยเห็นนะว่าเนื้อเขาเป็นอะไรยังไงซึ่งการเปิดก็ง่ายเนี่ยไม่ได้ยุ่งยากเลยนะเปิดให้ดู หวังว่าจะไม่หก นี่เป็นแบบเนี้ย คือบอก <laughs> จะบอกว่ามีกลิ่นมะขามนะกลิ่นมะขามนะคือแบบมีความชัดเจนเลยนะ ซึ่งจะเป็นมาร์คที่เรารู้สึกว่าเนื้อแบบ โอเคเลยอะ ไม่ได้เป็นเนื้อหยาบอะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างที่จะผสมมาได้ลงตัวแล้วนะคะ ขออนุญาตฉีกก่อนนะเพราะเดี๋ยวถ้าทำไม่ดีคือมีความแบบหกมันเทิงไม่ได้ใช้ นะคะกลิ่นก็เป็นกลิ่นมะขามเลย นี่ กลิ่นมะขามอะอารมณ์เหมือนอารมณ์แบบอะไรที่แบบเขาเอานำมากวนอะเป็นสีดำๆแล้วก็กินอะประมาณนั้นอะ นี่จะเป็นรูปแบบแบบนี้เนาะก็ดีเนาะก็คือแบบไม่ได้ไหลหรือว่าไม่ได้หยดได้ง่ายนะเพราะว่ามีส่วนผสมของน้ำผึ้งนะเห็นปะ แหลม โอเคมาทีนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มมากันเลยดีกว่าค่ะ ขออนุญาตใช้ที่แผ่นด้วยนะ นี่ใช้ไปเสียดาย ขอหยิบกระจก นิ่มอ่ะดีอ่ะนิ่มมากๆนี่นะแต้มมาแต้มง่ายนิ่ม มาไปเลย ซึ่ง เนื้อของเขานะคะ คือละเอียดมากเหมือนอารมณ์แบบ คือทำมาส่วนผสมลงตัวแล้วก็ละเอียดไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความเป็นเม็ดใหญ่ๆอะไรแบบนี้ให้รู้สึกว่าบาดผิวเลย ปังปัง ปังอยู่ปังอยู่ ในเรื่องของเนื้อคือดีนี่นะคะก็ถูไป กลิ่นมะขามคือแบบ เอาเรื่องอยู่เด้อ นะคะ นี่ทาไปเลย บอกว่าให้ใช้ให้หมดเลยนะคะทีเดียว เราก็ไม่ต้องเก็บไว้ละกันเพราะว่าเราเปิดใช้แล้วเนาะตอนแรกเขาซีนมาใช่ปะพอเราเปิดใช้แล้วเราควรที่จะใช้ให้หมดถ้าเราใช้ไม่หมดก็อาจจะทำให้แบบประสิทธิภาพหรือว่าคุณค่าตรงนั้นอะมันอาจจะทำให้แบบลดลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใช้ไป ดีอ่ะ เป็นเนื้อละเอียด แล้วก็ ไม่เหนียวขนาดนั้นไม่ได้หนึบอะไรเลย เกลี่ยง่ายมากนี่ แต่ก็อย่างที่บอกนะว่าทุกครั้งอ่ะก่อนจะทำการมาร์กนู่นนี่นั่นก็ทำความสะอาดผิวหน้านิดนึงนะคะเพื่อให้แบบรูขุมขนมันเปิดไงมันจะได้แบบง่ายต่อการแบบซึมซับเข้าไปอะไรแบบนี้เนาะ นี่ ก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะ ใช้หมดเลยเยอะนะ ถึงแม้ว่าใช้ได้หนเดียวแต่ก็คือเป็นหนเดียวที่ค่อนข้างที่จะเป็นแบบเยอะอะให้เนื้อผลิตภัณฑ์มาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ ก็คือเราก็มาร์กไปเลยไหนๆก็อยากสวยแล้วเอาให้เต็มที่ไป สภาพตอนเช้ามันก็จะเป็นอย่างนี้นะทุกคนเพราะว่า เราเพิ่งตื่นนอนเมื่อตอนเช้ามืดแล้วเราก็ไม่ได้แบบมีเวลาดูแลตัวเองนะคะก็เลยแบบ อาจจะยังไม่ได้แบบอาบน้ำท่าเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรให้มันดีกว่านี้เนาะ มันเป็นชุดนอนแหละ เพราะช่วงนี้อากาศก็คือมีความร้อนนะคะ นี่ แต้มๆไป ยกเว้นดวงตานะจ๊ะแล้วก็รูจมูกนะคะไม่ต้องยัดเข้าไป นะคะ นี่คิ้วเขาก็ป้ายไปด้วยนะเพราะตัวนี้มันเป็นแบบมาร์คที่เป็นแบบเนื้อเหลวไงมันไม่ใช่อารมณ์แบบมาร์คที่จะต้องมานั่งลอกถ้ามาร์คที่จะต้องมานั่งลอกออกอะไรออกเงี้ยแน่นอนขนคิ้วหายค่ะที่รักไม่เหลือ ดีอ่ะดูดิ ตกใจหน้าตัวเองกันนะ โอ้ยเพื่อนๆคือจะบอกว่ามันเยอะอะถ้าใช้ไม่หมดจะเป็นไรไหมอะ จะสามารถเอาแบบไปเก็บไปแช่ได้ไหมแต่เราก็มองว่าไม่น่าได้หรอกเพราะเขาก็บอกมาเนอะว่าควรที่จะใช้ให้หมดในครั้งเดียวใช่ปะ เพราะว่ามัน อาจจะทำให้ประสิทธิภาพลดลง แต่ก็คือเนี่ยดูดิทั่วหน้าเรานะขนาดเราก็เป็นคนแบบหน้าใหญ่เด้ออ่ะใช้ไป ในเมื่อเขาบอกให้ครั้งเดียวเอาปาดไป นะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะเพื่อนๆทำอะไรยังไงกันอยู่ที่บ้านเพื่อนๆก็คือฝนตกบ้างเปล่าคือสำหรับบ้านก็คือฝนไม่ค่อยตกเลยอะคือมาบางทีเขียวขจีสีสมอนอมรวิไลเลยแต่ว่าสุดท้ายก็เหมือนทางผ่านค่ะทุกคนค่ะ มาแล้วก็หายไป ไม่ตกค่ะ ร้อนบางทีตกก็แบบใบปลอยอะไรเงี้ยไม่ได้แบบตก เยอะแยะ จริงๆนะทุกคนถ้าแบบช่วงอากาศร้อนๆแล้วถ้าแบบว่ามันตกเนาะมันก็จะทำให้แบบว่า เขาเรียกอะไรอะร่างกายมี energy อะเพราะว่ามันแบบมันเย็นแล้วมันก็เหมือนกับร่างกายมันซึมซับความเย็นอะพออากาศมันร้อนแล้วร่างกายมันเหมือนสะสมความร้อนอย่างเงี้ยมันก็แบบ ไม่ค่อยอยากจะทำอะไรมากมายเหมือนสล็อตเลยอะแบบเอื่อยยิ่งกว่าเต่าอีกนะ เต่ายังรู้อยากจากแบบอยากจะเดินอะไรเงี้ยแต่นี่แบบกว่าจะคืบกว่าจะคลานกว่าจะเดินไปได้แต่ละก้าวเนาะ อารมณ์เหมือนสล็อตอะ เพราะว่ามันร้อนไงทุกวันเลยต้องแบบกินโกโก้แล้วซึ่งวันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ แม่ค้าไม่ขาย อด นะซึ่งจะบอกว่าถ้านอกเหนือจากโกโก้แล้วอ่ะก็มีตัวช่วยอื่นอีกนะหลังจากที่แบบว่าถ้าโกโก้ไม่ขายจะทำยังไงจะอยู่ได้ยังไง ก็ซื้อเป็นนมสตรอเบอรี่กินแทนนะคะเนาะก็จะต้องแบบมีหวานนิดนึงนะคะในการที่จะแบบ เติมพลังในตอนเช้าๆนะ เขาบอกว่าให้เรามาคอไหวไหมเนี่ยซึ่งตัวก็เองใส่เป็นแบบ สายสิญจน์นะจะดำไหมแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะ มาร์กไปหน่อยนึง เพราะเหลือคือแบบเยอะจริงให้มาเยอะจริงอะหนเดียวก็คือแบบโอ้โหปังปุริเย่มาก แล้วชอบเนื้อคือแบบลื่น smooth ดี ปกติแล้วเนี่ยเป็นคนที่ ชอบมาร์กหน้าพอกหน้าอยู่แล้วนะ เมื่อก่อนเนี่ยคือแบบวันเว้นวันเลยซึ่งมันก็ไม่ดีไงเมื่อก่อนเราไม่ได้แบบเรียนรู้หรือว่าแบบ เข้าใจในเรื่องของการมาร์กหน้ามากมายเท่าไหร่ว่ามันควรจะมาแค่แบบอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง 3 ครั้งอะไรแบบนี้เนาะก็เล่นมาร์กมันทุกวันเลยบางทีก็วันเว้นวันดีไม่ดีก็ไม่รู้นะคะเพราะช่วงนั้นก็แบบเป็นช่วงที่อยากสวยแต่ไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรวะไม่ได้ที่จะมานั่งแบบเรียนรู้หรือว่ามานั่งที่จะแบบ ดู YouTube อะไรแบบนี้เพราะเมื่อก่อน YouTube ยังไม่มีเลยมั้งตอนที่อยากสวยใหม่ๆยังไม่มี YouTube เลย ก็เลยแบบไม่ได้มาดูมารู้ว่าเฮ้ยมันจริงๆแล้วการมาร์กหน้าที่ถูกต้องมันต้องมาร์กยังไงเว้นระยะเท่าไหร่ ไม่ควรที่จะใช้ติดกันไหมเพราะว่าสารสกัดบางตัวหรือว่า ผลิตภัณฑ์หรือว่าสิ่งของบางอย่างที่เราผสมไปมันไม่สามารถที่จะมาได้ทุกวันอย่างมะขามเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะมาได้ทุกวันเห็นปะเขาก็เคลมมาด้านหลังเลยเห็นไหมว่าอาทิตย์หนึ่งก็คือ 1-2 ครั้งเท่านั้นไม่ควรที่จะแบบใช้เยอะอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่ามันมี อะไรอะ AHA ใช่ไหมมันจะช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิว โหแต่เยอะอะเยอะมากเลยขอบอก สงสัยเดี๋ยวมาร์คเสร็จเนี่ยก็คงจะต้องแบบไปอาบน้ำก่อนแหละเพราะว่ามันเยอะมาก ดูเห็นปะนี่ขนาดลงคอแล้วหน้าก็คือมีความตึบแล้วอะ แล้วก็ยังไม่ค่อยหมดเลยนะ เป็นคนที่ใช้อะไรก็จะต้องใช้ให้มันหมดจริงๆอะ เขาก็บอกอยู่ว่าหนเดียวก็คือแบบพอให้เราแบบใช้ให้หมด เพราะเขาแบบ ซีนมาเนาะใช้ไม่หมดก็คือแบบอาจจะทำให้เสียไปเลยหรือต้องทิ้งอะไรแบบนี้เราก็เสียดายไง24 บาทก็ตังค่ะทุกคนค่ะใช้หมดค่ะ ดูดิเนี่ย เห็นปะมันก็ยังเหลืออีกแต่ก็ช่างมันเถอะเนาะเหลือนี้นิดหน่อยละถ้าจะขนาดนั้นก็เอาหน้าลงไปกวนเลยเถอะไม่ได้อีกหน้าใหญ่กว่า นะคะนี่ก็ทำการแบบถูๆวนไป คือจะบอกให้เนื้อมาเยอะมากเนี่ย สำหรับถ้าซื้อแบบหลอดหรือก็น่าจะคุ้มเนาะเพราะว่าก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าใช้ได้นานกว่าใช่ไหม เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้นะคะประมาณ 5-10 นาทีโอ้โห นะ 5-10 นาที โอเค นั่นแหละเราก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละทุกคนค่ะ คิดว่าหลังจากเสร็จตรงนี้ก็อาจจะต้องแบบอาบน้ำเลยนะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะแบบเยอะอยู่เนาะปกติแล้วก็เป็นคนที่ จะมาร์กหรือจะพอกหน้าก็แล้วแต่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบมามาร์กมาพอกที่คอสักเท่าไหร่นะเพราะรู้สึกว่ารำคาญตรงที่ว่าผมแบบมันคอยจะแบบเลอะเปอะอะไรเงี้ยมันก็จะต้องมานั่งสระซึ่งช่วงนี้จะบอกว่าอากาศร้อนทำให้ก้อยเนี่ยแทบจะต้องแบบสระผมทุกครั้งเลยที่อาบน้ำงงปะเพราะว่าถ้ามันแบบไม่สระผมมันรู้สึกเหมือนกับมันไม่ได้สดชื่นมันไม่ได้ fresh version นั้นทั้งที่รู้ว่ามันก็ไม่ได้ดีเลยเนาะมันเหมือนร้อนอะร้อนหนังหัวจะต้องสระพอสระแล้วมันก็เหมือนชื่นใจสบายอารมณ์ไปทั้งตัวเลยนั่นเองนะคะเนาะนี่ ซึ่งกลิ่นก็เป็นกลิ่นมะขามเลยอะ อารมณ์แบบมะขามผสมน้ำผึ้งอะมีกลิ่นของน้ำผึ้งด้วย นี่ ดีนะปังอยู่นะ ช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวนะคะเดี๋ยวถ้าก้อยมีโอกาสไปเซเว่นก้อยก็จะซื้อมาอีกนะ ตัวดีตรงที่ว่าไงดีตรงที่ว่าเขาบอกว่าไม่ได้ต้องมาทุกวันเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าหลังจากที่มาครั้งนี้แล้วเราก็เว้นไปได้ใช่ป่ะเดี๋ยวพอไปเซเว่นแล้วก็อ่ะเดี๋ยวไปดูมาใหม่ แต่ก็ต้องบอกนิดนึงนะในเรื่องของเซเว่นเกี่ยวกับเรื่องเจ้าตัวเนี้ยก็คือไม่ได้มีขายทุกเซเว่นนั้นเพื่อนต้องเข้าใจนิดนึงเนาะว่ามันไม่ได้มีขายทุกเซเว่นนะเพราะว่าก็เข้าไป2-3 เซเว่นถึงจะเจอสักอันหนึ่งนั่นเองนะคะเนาะก็นั่นแหละเป็นประมาณนั้นเลยสภาพคือแบบมีความง่วงนอนนะเมื่อคืนก็คือแบบนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งนะคะเนาะก็เลยแบบต้องดูแลสุขภาพผิวกันนิดหนึ่งนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยอ่ะเดี๋ยวยังไงก็ขอทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะนะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็ผ่านไปนะคะเป็นเวลา 15 นาทีแล้วนะคะซึ่งสภาพก็อย่างที่เห็นเลยนะคะก็จะเริ่มมีความแบบตึงๆนะคะที่หน้านะคะส่วนคอเนี่ยก็คือแบบขยับลงก็มีความเหนิบๆนิดๆนะคะเหนิบๆนิดๆเท่านั้นเนาะก็เดี๋ยวยังไงแล้วนะคะก็ขอตัวไปล้างออกก่อนละกันนะคะเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังเนาะว่าหลังจากที่มาร์กแล้วเนี่ยเป็นอะไรยังไงแล้วเวลาไปล้างเนี่ยจะล้างออกง่ายหรือไม่นะคะเดี๋ยวก็มาพูดกันค่ะทุกคนคะก็ไปล้างหน้านะคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ผิวประมาณนี้ นี่คือแสงที่ได้จากธรรมชาตินะคะเนาะ ผิวเนี่ยก็คือจะมีแบบความแบบดูไบขึ้นนะคะดูแบบกระจ่างใสเนาะ คือดีนะการใช้ครั้งแรกถือว่าเป็นไปได้ที่แบบว่าเห็นถึงผลลัพธ์นะคะในเรื่องของแบบหน้ามันดูใสขึ้นนะทุกคน ส่วนในเรื่องของการล้างอันนี้มาพูดกันนิดนึงเนาะในเรื่องของการล้างอาจจะต้องแบบถูๆนะคะลูบๆหลายๆรอบนิดนึงนะคะเพราะว่าเวลาที่ตัวมาร์กเนี่ยแห้งแล้วนะคะก็จะอารมณ์เหมือนกับว่าเวลาเอามะขามเปียกมาทาที่หน้าแล้วมันจะมีแบบเนื้อมะขามอะไรแบบนี้เนาะก็อาจจะต้องแบบถูหลายรอบนิดนึงนะคะเนาะแต่หน้านุ่มมากทุกคนค่ะหน้านุ่มแล้วมันดูแบบลื่นอ่ะมันมีความชุ่มชื้นในผิวอ่ะคือดีงามนะเฮ้ยอันนี้จะต้องแบบมีหลอดใหญ่แน่นอน คือดีนะคะก็ชอบมาก หน้ามันจะแบบมีความนุ่มและความเนียนในระดับหนึ่งเลยนะอันนี้ไม่ได้คิดไปเองนะทุกคนมันเป็นสิ่งที่ก้อยสัมผัสได้นะคะจากมือตัวเองนะว่าเฮ้ยมันชุ่มชื่นมันมีความนุ่มความละมุนอยู่กับผิวนะคะแล้วก็ผิวเนี่ยดูแบบดูกระจ่างใสขึ้นดีนะก้อยมองว่าตัวเนี้ยถ้าใช้แบบเรื่อยๆนะคะตามที่เขาบอกเนาะว่าอาทิตย์หนึ่ง 2-3 ครั้งเนี่ยก้อยมองว่าจะช่วยในเรื่องของการลดเลือนพวกรอยดำรอยแดงได้จริงนะดูดิ นี่คือใช้ครั้งแรกนะคะจะบอกว่าไม่ว่าจะผิวหน้าเอยผิวคอเอยนะคะนุ่มเฮ้ยดีดีจริงไม่คิดว่าจะดีนะทุกคนอ่ะสำหรับนะคะใครที่อยากลองใช้ก็ลองไปดูนะคะตามเซเว่นเนาะถ้ามีก็ซื้อมาลองเถอะค่ะอันนี้คือดีจริงนะคะมันไม่จกตาด้วย นะแต่ถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็แนะนำว่าให้เข้าแบบพวกLazada หรือว่า Shopee อะไรพวกนี้นะคะมีเช่นกันเลยพิมพ์ไปเลยนะคะว่าเขาค้อทะเลภูหรือว่ามาร์กหน้าเขาค้อทะเลภูนะคะก็จะเจอแน่นอนนะคะ นี่ชอบมากมันมีความนุ่มความนิ่มแล้วก็ผิวดูแบบเด้งๆอ่ะทุกคนคะหลังจากที่เราเนี่ยมาร์กหน้ากันไปแล้วนะคะทีนี้ก็จะลงบำรุงนะคะซึ่งวันนี้ก็มองว่าก็คงไม่ได้แต่งหน้าอะไรหรอกเพราะว่ารู้สึกว่าแบบไม่อยากแต่งหน้าเนาะอยากจะแบบ เว้นว่างบ้างนะให้หน้าได้รับแบบการแบบพักผ่อนหรือว่าการดูแลบ้างนั่นเองนะคะเนาะนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนิ่มอ่ะชอบ เราก็ใช้ตัวนี้นะคะบีบไป ก็ประมาณเท่าเหรียญ10ประมาณนี้นะก็จะเป็นตัวนี้นะคะของ In Beauty นั่นเองนะคะก็จะใช้ทุกวันแหละทั้งเช้าทั้งเย็นเลยนี่ประโคมลงไปเยอะเลย นะคะ ตัวเนี้ยมองว่ามีน้ำหอมนะคะถ้าใครแพ้ก็ข้ามไปนะคะเนาะแต่ไม่มีแอลกอฮอล์นะทุกคน ใช้แล้วคือชอบตรงที่สิวมันก็ยุบไวทั้งที่ว่าไม่ได้ช่วยเรื่องสิวนะแต่ก็มองว่าถ้าผิวมันสุขภาพดีผิวมันแข็งแรงเนี้ย ก็มีส่วนช่วยนะคะในเรื่องของการทำให้สิวในยุบนะ นี่ทาเยอะๆเลยทาคอด้วย ตอนแรกนึกว่าจะต้องแบบอาบน้ำยกเซตเลยนะเพราะว่า แบบค่อนข้างที่จะเลอะเนาะแต่ก็นั่นแหละ จบไปนะคะเป็นที่เรียบร้อย นี่นะคะก็อยู่บ้านนะคะไม่ได้ไปไหน เห็นปะลงไปแล้วหน้ามันจะแบบมีความฉ่ำๆวาวๆนะคะน้องนี่ก็คือเป็นการแบบดูแลผิวนะคะเบื้องต้นนะคะที่ก้อยเนี่ยทำได้นั่นเองนะคะเนาะเพราะว่าเราก็อยู่บ้านนะซึ่งตอนนี้ก็จะบอกกรุบๆนะคะว่ามีความแบบแอบสั่งของใน Lazada แล้วก็ไม่รู้ว่าก็เป็นอะไรก็ชอบสั่งแต่ Lazada ว่ะทุกคนพยายามที่จะไปดูใน Shopee แล้วอะไรแล้วนะคะเดี๋ยวคราวหน้าก็อาจจะเป็น Shopee บ้างก็ได้เนาะสลับกันไปบ้างนะคะแต่ที่ก้อยชอบใน Lazada เนี่ยมันรู้สึกเหมือนกับว่า ยังไงเหมือนกันในโทรศัพท์เรามันก็แบบมีเพียงแค่ Lazada เนาะที่เกียจมานั่งโหลดแอป Shopee อะไรแบบนี้นะแต่ก็จะพยายามไป Shopee บ้างนั่นเองนะเพราะว่าหลายคนบอกว่ามีโค้ดนะคะแล้วก็มีอะไรต่างๆนะเดี๋ยวก็จะเข้าไปดูด้วยนั่นเองนะคะ ซึ่งก็แอบสั่งนะคะเป็นอะไรนะยังไม่บอกดีกว่าเนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าของมาวันนี้ก็จะมาแกะให้ดูนะคะแต่ถ้าของยังไม่ได้มาวันนี้ก็เดี๋ยวจะแกะให้ดูแน่นอนแหละก็คิดว่าน่าจะเป็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นคลิปก็คืออาจจะไม่ได้อัดอะไรมากมายนะคะก็มาใช้ให้ดูกันแหละเพราะว่าอยากลองใช้มากๆเลยนะคะสำหรับในเรื่องของมาร์กมะขามนะคะของเขาค้อทะเลภูนะคะก็ให้ใช้แล้วเยี่ยมดีงามมากค่ะ นี่อ่ะเดี๋ยวไงแล้วนะคะก็ขอตัวไปอาบน้ำงงไหมล้างหน้าล้างตาเสร็จแล้วเพิ่งจะไปอาบน้ำอ่ะขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าอะไรเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเจอกันจ้า ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะซึ่งตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 4 โมงเย็นแล้วนั่นเองนะคะเนาะซึ่งก็ได้พัสดุมาแล้วค่ะสำหรับพัสดุนะคะก็มาส่งนะคะประมาณตอนบ่าย 2 โมงนั่นเองนะคะก็ช้าอยู่ใหญ่ค่ะก็แกะดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอันดับแรกเนี่ยคือเราต้องการจะเช็คของด้วยนะว่าเฮ้ยมันดีมันโอเคจริงไหมตามที่เราสั่งมาจริงหรือเปล่าเพื่อนๆอยากรู้ไหมคะว่าในนี้คืออะไรนะคะก็เมื่อเช้าก้อยอุบไว้ใช่ไหมก็มาดูไปพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะคะเนาะก็ก้อยก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะด้วยความที่ว่าเราจะต้องเช็คสินค้าเนาะ เปิดออกมาแล้วนะคะด้านในกล่องก็จะเป็นประมาณนี้เห็นแล้วเนาะว่าเป็นกระเป๋านั่นเองนะคะกระเป๋าใบใหม่นะคะซึ่งจะบอกว่าใบนี้นะเป็นใบที่ก้อยเนี่ยซื้อมาด้วยราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับโดยส่วนตัวก้อยนะเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะซื้ออยู่ที่ใบละ120 80 90 หรือบางทีก็แบบ สะพายให้มาบ้างอะไรบ้างนะคะจะไม่ค่อยซื้อกระเป๋าที่ราคาแรงนะคะด้วยตัวเองเลยแต่ถามว่าใบนี้แรงมากไหมก็ไม่แต่ก็แรงสำหรับตัวก้อยนะเพราะว่าใบละ200 บาทนะคะเนาะรวมค่าจัดส่งแล้วเนี่ยก็อยู่ที่230 บาทนะคะเนาะซึ่งหน้าตาเนี่ยน้องก็แพ็คมาเป็นแบบนี้แล้วก็แกะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูนะจ๊ะนี่ แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ซึ่งก็จะบอกว่าครั้งแรกที่เห็นนะคะคือชอบมากมากมากเราเนี่ยอยากได้กระเป๋านะคะ แบบนี้มานานมากแล้วนั่นเองนะคะ แล้วเราก็เข้าไปดูนะคะใน Lazada เขาก็จะแบบมีหลากหลายร้านมากๆเลยนะ แต่ทุกคนคะข้อหนึ่งเลยนะ ที่ก้อยพบแล้วก็เจอนะ เป็นประสบการณ์นะกับตัวก้อยเองนะคะคือเวลาที่เราเนี่ยดูของช็อปนะคะใน Lazada เนี่ยย้ำว่าให้เข้าไปดูที่ร้านของเขานะคะ แล้วก็เลือกที่จะปัดดูหลาย ๆ รูปนะ บางทีก้อยดูอ่ะแบบเนี่ยกระเป๋าคล้ายๆแบบนี้เลยนะ เป็นรูปแรกแล้วก็เขียนด้วยนะว่าประมาณ 89 บาท 99 บาท หรือ 79 บาท แต่พอเราพลิกรูปดูหลาย ๆ รูปเข้าอ่ะ หรือว่าเราต้องการจะเลือกสีเราถึงจะรู้ว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่กระเป๋าแบบนี้นะ ราคา 70-80 แบบมันเป็นกระเป๋าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะเนาะแต่อย่างนี้ก็คือ100กว่าขึ้นหรือ200 ขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะอย่าให้ดูที่รูปนะคะเพราะรูปเนี่ยมันใช้ไม่ได้จริงนะเพื่อนเนาะก็ให้ดูที่ร้านที่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของกระเป๋า เกี่ยวกับเรื่องรูปแบบราคาให้มันตรงปกด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ทางที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือ ให้ดูรีวิวนะคะ ใต้ร้านค้านั้นๆด้วยนะสำหรับร้านนี้คือดีงามมากๆก็ซื้อแล้วก็รู้สึกว่าคนที่กลับมารีวิวให้เขาอะคือแบบดีงามมากๆเลยนะคะ ได้ของที่ตรงตามที่จะซื้อทุกคนเลย ก็เลยเลือกที่จะซื้อมาก็ชอบนะสำหรับทรงมันเนาะคือแบบมีความชอบมากๆเลย เพราะว่าตอนแรกอะก็เป็นคนหนึ่งที่บ้าหอบฟางมีความพกของเยอะมากกระเป๋าใบนี้ก็คือไม่อยู่เลยเอาไม่อยู่เลยนะคะ บอกตามตรงนะ แต่ด้วยความที่ว่าเราเองอ่ะมีความรู้สึกกับตัวเราเองว่าเราอยากจะพกน้อยๆพกแค่โทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าสตางค์แมสนะคะ แล้วก็แอลกอฮอล์แค่นั้นเนาะแต่ความเป็นจริงในชีวิตจริงของก้อยมันทำไม่ได้ทุกคนค่ะทำไม่ได้เลยนั่นเองนะคะเนาะก้อยก็เลยเลือกที่จะซื้อกระเป๋าใบใหญ่พอใบใหญ่ปุ๊บมันก็รู้สึกเทอะทะไปอีกมันไม่ได้เพื่อนก็เลยรู้สึกว่า เอาเท่าที่ได้แล้วกันเอาเท่าที่แบบว่าพอใส่แค่แมสได้แอลกอฮอล์ได้หรือว่าใส่โทรศัพท์กับกระเป๋าสตางค์ได้อีกใบก็โอเคแล้วเนาะก็เลยได้เป็นใบนี้มานะคะ ซึ่งการเปิดนี่ก็จะมีตรงนี้นะคะให้เราเนี่ยบิดเนาะพอบิดปุ๊บเห็นไหมก็เปิดขึ้นนะคะ ซึ่งด้านในเป็นแบบนี้มีสายมาให้ เห็นไหมมีสายมาให้ด้วยนะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ มีทั้งหมดด้วยกันเนี่ย3ช่องนะคะ แล้วก็มี4ช่องอ่ะ4ช่อง มีช่องหนึ่งเป็นช่องเล็กตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใช้ได้จริงแต่ไม่มีซิปนะคะ ไม่มีซิปเนาะ ก็ชอบนะในรูปแบบที่ว่าตัวกระเป๋าเนี่ยเป็นสีดำแต่ข้างในเป็นสีแดงเนาะมาดูแบบเก๋ดูมีเสน่ห์ดูมีสไตล์ของตัวมันเองใช่ไหมคะ และเราก็สามารถที่จะใส่สายได้สายเนี่ยอ่ะพูดถึงสายกันหน่อยสายตรงนี้ก็คือโอเค มีความแข็งแรงดี แต่ในโหมดของโซ่ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีความบอบบางนิดนึงนะ แต่ก็ไม่ถึงขั้นขนาดแบบขาดง่ายเข้าใจหรอปะ เพราะปกติแล้วเป็นคนที่ชอบแบบพาดปาดข้างนะคะ หรือว่าพาดไหล่เนาะจะสะดวกกว่า เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบแบบใช้กระเป๋าที่มันจะต้องใช้แบบไงคล้องมือหรือว่าใช้มือแบบถือไปนู่นไปนี่เพราะเป็นคนขี้ลืมนะคะเนาะก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะคะ ก็ นะมาให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปจัดกระเป๋าแล้วกันเนาะเอาไหมถ้าเอาก็บวกหนึ่งมาละกันแต่ถ้าไม่บวกหนึ่งก็ทำอยู่ดีนะคะ ก็จะเป็นประมาณถือว่าสวยนะคะสำหรับอันนี้ก็คือให้10เต็ม10เลยนะคะ รวมถึงร้านค้าและการจัดส่งต่างๆด้วยนั่นเองนะอ่ะวันนี้ก็มาเมาท์มอยกันนะคะ พอหอมปากหอมคอนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ ตอนนี้ก็มี Facebook Page แล้วนะคะ ชื่อเดียวกับ Instagram เลย YouTube ก็เช่นกันนะคะ ก็คือ Cycle Channel นั่นเองก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะคะ ส่วนช่องทางทางอื่นนะคะ ที่แบบเพื่อนๆอยากจะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เนาะก็ยินดีที่จะอ่านหรือว่ายินดีที่จะตอบนะคะในทุกๆข้อความเลยนั่นเองนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะแล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย